เออพวกมึงกูอยากได้มือถือใหม่อะกูต้องทำไง
อยากได้มือถือใหม่เหรอ อืม เราคิดว่าลองไปหางานทำดูสิ
ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะ เราว่าก็ดีนะ อืมลองคิดดูก่อน
แสงมอนวันนี้ครูฝากขายของหน่อยนะ เดี๋ยวครูจะออกไปทำธุระข้างนอก
โอเคค่ะ
ค่ะไปละ ดูด้วยนะ
ค่ะ
สิบบาท
นี่เห็นอะไรไหมแสงมอนเอาเงินไปอะเราไปฟ้องครูกันไหม
จริงเหรอ
อืม
โอเคงั้นก็ไปกันเลย
ค่ะ
แหแสงมอนเอาเงินที่ขายขนมใส่กระเป๋าตัวเอง
หมายถึงยังไงคะ
แสงมอนขายขนม แล้วก็เอาเงินที่ขายได้ใส่กระเป๋าตัวเอง
หมายถึงขโมยเงินเหรอ
ใช่
อ๋อ แล้วมีใครรู้เรื่องนี้บ้าง
มีสองคน
อ๋อมีแค่หนูสองคนแล้วก็คุณครูใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะโอเค ได้ค่ะ เดี๋ยวครูจะจัดการเรื่องนี้ให้นะคะ โอเค
ค่ะ
ดีแล้วค่ะที่หนูมาบอกเนาะ ค่ะ อ่ะโอเคค่ะ นะคะนักเรียนโจทย์ตามบนกระดานได้เลยนะ แสงมอนเอาปากกามาหาครูหนึ่งด้ามสิคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ยืนอยู่กับครูนี่ก่อนยืนข้างๆนี่ อ่านักเรียนคะปากกาแดงเล่มนี้ ใครสนใจจะซื้อบ้าง อ่ะกันดาโอเคค่ะ เล่มนี้ขายราคากี่บาทดีคะ ห้าบาทถูกต้องค่ะมาห้าบาท
ครูปอยคะ
หืม
ทำทำไมครูปอยเอาเงินที่ขายปากกาของหนูไปคะ
อ้าวเมื่อกี้ครูเอาเงินไปเหรอ
ค่ะ
อ๋อ คือหมายถึงว่าครูขายปากกาของหนูใช่ไหม แล้วทำไมครูถึงเอาเงินของหนูไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในกรณีนี้เนี่ย มันเป็นการเอาเงินของคนอื่นไปไหม ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ มันก็เหมือนการ ลักและขโมยไปแบบตั้งใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ ในกฎหมายหนูรู้ไหมว่า ในกรณีที่เอาของของคนอื่นไปเนี่ย มันอยู่ในกฎหมายอาญาเลยนะ
ค่ะ
อืม แล้วโทษของมันก็หนักมากเลย จำคุกตั้งสามปีนะ ปรับไม่เกินหกหมื่นบาทเลยนะแสงมอน บางกรณีทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะ
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้น หนูรู้ใช่ไหมว่าการเอาของคนอื่นไปโดยที่เราตั้งใจเนี่ย มันเป็นโทษที่ค่อนข้างที่จะหนักเลยสำหรับเราในตอนนี้ นะคะและมันอาจจะทำลายอนาคตของหนูด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นหนูรู้ใช่ไหมคะว่าหนูจะต้องทำยังไง
รู้ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้หนูทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ ครูคะหนูขอโทษที่เอาเงินเข้าสหกรณ์ไปค่ะ
โอเค ดีแล้วที่ทำผิดแล้วสำนึกผิดนะคะ
พวกเราโรงเรียนทรายทองราษฎร์อุทิศไม่ยอม ไม่ทน ไม่เฉย ต่อการทุจริตทุกประเภท
ทุจริตไม่ใช่เรื่องธรรมดา ทุจริตไม่ใช่เรื่องธรรมดา คนเราเกิดมา อย่าไปหาทางอาย คนเราเกิดมา อย่าไปหาทางอาย ซื้อกินไม่หมด คดกินไม่นาน ซื้อกินไม่หมด คดกินไม่นาน ยังคำโบราณ นั่นแหละสอนจนตาย ยังคำโบราณ นั่นแหละสอนจนตาย